เทิดไทยไดมอนด์เตะเป็น รอบน็อกเอาท์นะครับนัดสุดท้ายที่สนามศรีธัญญาในศึกอบจ.นนทบุรีคัพนะครับครั้งที่ 10 นะครับก็ เจอกับเกียรติชัยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาเจอกันไว ถือว่าไวมากนะครับแล้วก็เกมก็เต็มไปด้วยความอึดอัดแล้วก็ยังขาดกำลังหลักอีกหลายคนนะครับที่ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยติดธุระอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงก็วันนี้ผ่านไปด้วยดีฮะ ชนะเกียรติชัย 2-0 นะครับก็ได้ลูกแรกมาจากจุดโทษนะครับจากจุดโทษอาจจะ ดูมีปัญหานิดนึงแต่ว่าผมว่ากติกาก็คือกติกาครับนะแล้วก็วัดกันด้วยผลจริงๆนะครับแล้วก็พอเขาอารมณ์ไม่ได้ปุ๊บลูกสองก็มานะครับวันนี้เกมก็โอเคน้องๆก็ทำไปตามเทคนิคได้ดีนะครับเพราะเราต้องการ เป็นมืออาชีพเราก็ต้องเล่นให้แข็งแรงนะครับ นะแล้วก็ หนึ่งใบเหลือง หนึ่งจุดโทษนะครับหนึ่งใบแดงกับเกียรติชัย กับการที่เขาไม่ยอมรับว่าถ้าเขาแพ้เราอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราผู้ชนะก็คือผู้ชนะแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด ในอบจ.ครั้งนี้นะครับครั้งที่ 10ขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดีครับ